สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงและชาวปปดาวนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเจลงสามลาวในวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับในรายการสถานการณ์การทุรบกันในประเทศพม่านะครับการทุรบกันในประเทศพม่าก็ไม่สามารถยุติได้ในวันนี้ก็เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับเพราะว่าอย่างร้อนอย่างระอุเลยนะครับเพราะว่าในสถานการณ์ในพม่านี้ก็มีฝ่ายกองทัพพม่าไปเปิดสงครามกับกองกำลังกะเหรี่ยงรัฐขีนและกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและข่าวโกกั้ง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับฝ่ายกองทัพพม่าได้ขนเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์และทางทหารเป็นจำนวนมากขึ้นไปราชานเหนือเพราะว่าราชานเหนือสามกองกำลังร่วมกันโจมตีนะครับก็มีฝ่ายสามกองกำลังก็เป็นโกกั้ง เอ็ม เอ็น ดี เอ เค ไอ เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ ในกองทัพ เค ไอ เอ นะครับก็ได้ทุ่มโจมตีและยิงกระหน่ำใส่กองทัพพม่าทำให้กองทัพพม่าได้เสียชีวิตไปแปดรายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับในเวลา สิบสองนาฬิกานะครับฝ่ายกองทัพพม่าได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของ เค ไอ เอ นะครับฝ่ายโกกั้ง เอ็ม เอ็น ดี เอ ก็ยิงระเบิดใส่กองทัพพม่าเตือนให้กองกำลัง เค ไอ เอ ได้ยิงอาวุธ ทางไกลใส่รถบรรทุกของทหารพม่านะครับทำให้ทหารพม่าได้เสียรถลงไปข้างเนียนเขาหนึ่งคันและมีการทิ้งระเบิดใส่รถของทหารพม่าสิบกว่าลูกนะครับเพราะว่าในพื้นที่ของ เค ไอ เอ และโกกั้ง เอ็ม เอ็น ดี เอ และกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ ช่วยกันนะครับทำให้ทหารพม่าต้องเล่นหนีหัวซุกหัวซนออกมาจากพื้นที่ของ เค ไอ เอ และมีการบาดเจ็บและสูญเสียเป็นจำนวนมากนะครับฝ่ายกองทัพพม่าก็มีการประสานงานไปทางอากาศให้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาเปิดทางช่วยของพวกเขานะครับแต่ฝ่ายกองทัพพม่านั้นก็พยายามตึงกำลังและยิงกันอยู่เป็นระยะระยะนะครับในพื้นที่ของ เค ไอ เอ และโกกั้ง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับในวันนี้ว่าฝ่ายกองทัพพม่านั้นได้เปิดสงครามยิงเข้าไปในพื้นที่ของกองกำลัง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับใช้อาวุธ เอ็ม หกสิบ ยิงเข้าไปในพื้นที่นะครับก็ได้ถูกทางกองกำลัง เอ็ม เอ็น ดี เอ ได้เข้ามาถล่มของกองทัพพม่าได้เสียหายได้ถอนออกในพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับฝ่ายกองทัพพม่านะครับก็ได้ประสานงานไปทางภาคใหญ่นะครับแต่มินอ่องหล่ายไม่ยอมนะครับให้ขนเฮลิคอปเตอร์มายิงช่วยในพื้นที่ต่างๆนานาที่เกิดการปะทะกันและยิงกันอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้พี่น้องประชาชนตามพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงการปะทะกันนะครับก็ได้หนีออกจากพื้นที่และไปหาที่ปลอดภัยกัน ตามบ้านตามบาร์ตามอุโบสถต่างๆนะครับแต่ฝ่ายกองทัพพม่าพยายามประสานงานกันให้ขนกองกำลังและกองทัพแม่ทัพออกจากพื้นที่ให้เข้าไปตึงกำลังกับกองกำลังโกกั้ง เอ็ม เอ็น ดี เอ และ เค ไอ เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ สามกองกำลังร่วมกันโจมตีกองทัพพม่าทำให้กองทัพพม่าได้ตึงเครียดอย่างหนักในวันนี้เพราะว่าหลายกองกำลังได้ร่วมกันโจมตีกองทัพพม่ามีการสูญเสียและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับในจุดที่สองนะครับแต่เรื่องของการสูญเสียและการบาดเจ็บนั้นฝ่ายกองทัพพม่านะครับยังไม่ทราบแต่ฝ่ายกองกำลัง เค ไอ เอ และโกกั้ง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับก็ได้รับบาดเจ็บนะครับเรื่องของการยิงลงมาทางเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่ไม่มีการเสียชีวิตนะครับ มาในพื้นที่กองชักกายที่หมู่บ้านสุปยินก็ได้มีการปะทะกันกับกองทัพพม่าฝ่ายกองทัพพม่าเข้าไปเผาบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนสามหลังแล้วไปกดขี่พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านสุปยินอีกอีกยี่สิบกว่าคนทำให้พี่น้องประชาชนเป็นนักหับและเป็นกำแพงกันชนแทนของกองทัพเขานะครับหนังคนก็บังคับพี่น้องประชาชนเป็นยามเฝ้ากองทัพให้พวกเขานะครับในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นอีกทีนะครับในหมู่บ้านสุปยินทำให้ฝ่ายกองทัพพม่าได้มีการสูญเสียและมีการบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเพราะว่ารถขบวนของกองทัพพม่าได้ถูกทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนสามลูกและทำให้รถทหารพม่าเสียหายทั้งสามคันนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนหลักระเบิดไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าจับตาดูฝ่ายกองทัพพม่าที่จะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนหมู่บ้านสุปยินนั้นก็ตรงเวลาที่หลักระเบิดไว้พอดีนะครับก็ฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้มีการสูญเสียและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องประชาชนในสุปยินนะครับก็ได้ถูกจับกุมไปห้าสิบกว่าคนนะครับฝ่ายกองทัพพม่าเข้าไปจับกุมและรีดไถทรัพย์สินและทุบตีลงโทษพี่น้องประชาชนอย่างแรงนะครับแต่ฝ่ายกองทัพพม่านะครับไม่สนใจเรื่องของความยุติธรรมและเรื่องของละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่อย่างใดนะครับ ในพื้นที่กระเดงแดงก็ได้มีการปะทะกันนะครับที่ลอยก่อนะครับทางเข้าของลอยก่อและมีตามเนียนเขาต่างๆฝ่ายกองทัพพม่าที่ได้ขนขบวนรถเข้ามาในพื้นที่ของลอยก่อและกระยาก็ได้มีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว เค เอ็น ดี เอฟ ได้ยิงขบวนรถของกองทัพพม่าได้เสียหายเป็นจำนวนมากแต่กองทัพพม่ารีบหนีออกในพื้นที่หัวจุกหัวทนมีการสูญเสียด้วยประมาณเจ็ดนายนะครับเนี่ยบาดเจ็บเป็นจำนวนมากครับฝ่ายกองทัพพม่าก็ไม่พอใจได้ประสานงานกันไปทางแม่ทัพนะครับให้ขนเฮลิคอปเตอร์มายิงปืนกลลงจากทางอากาศไปอย่างมั่วซั่วตามพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ รัฐกยานะครับ เรามาที่ผาก้านกันต่อนะครับที่ผาก้านก็ได้มีการปะทะกันกับกองทัพพม่าที่ได้เปิดสงครามมา สองสาม วันติดกันถึงมาวันนี้ก็ฝ่ายกองทัพพม่าได้ใช้ทางอากาศยิงช่วยนะครับใช้ทางอากาศได้เป็นเครื่องบินสองลำนะครับเป็น เอฟ ยี่สิบเก้า เข้ามายิงในพื้นที่ผาก้านเพราะว่ากองกำลัง เค อาร์ เอ ผาก้านก็ได้โจมตีทหารพม่าอย่างหนักนะครับทำให้ทหารพม่ามีการสูญเสียและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากกองกำลังของทหารพม่านะครับยกแม่ทัพใหญ่เข้ามาสองร้อยกว่านายนะครับก็ได้หนีโหซุกโหซนได้มีการเสียชีวิตเป็นก่อเป็นกองเป็นจำนวนมากนะครับในวันนี้เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าไม่พอใจนะครับไล่มีการหนีกันเป็นจำนวนมากและยกธงขาวยอมจำนนนะครับแล้วฝ่ายมินอ่องหล่ายนะครับไม่ยอมให้ทางอากาศเข้ามายิงถล่มในพื้นที่ของผาก้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาว เค อาร์ เอ ก็ได้มีได้เสียชีวิตไปสี่รายและบาดเจ็บสิบกว่ารายนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่ายิงทางอากาศมาลงในพื้นที่ของผากั้นที่กองกำลัง เค อาร์ เอ ปฏิบัติการและซุ่มโจมตีกองทัพพม่าอยู่ตลอดเวลานะครับการปะทะกันก็เกิดขึ้นในที่ในหมู่บ้านเชกินที่ในจังหวัดผาก้านนั่นเองนะครับฝ่ายกองทัพพม่าก็ยิงอาวุธหนักและกระสุนปืนใหญ่และลูกปืนคกและปืนคอนะครับยิงเข้ามาในหมู่บ้านเฉจินเป็นจำนวนมากทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้ถูกไฟไหม้สิบกว่าหลังคาเรือนและพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บอีกแปดรายนะครับและฝ่ายกองทัพพม่าก็พยายามยิงไปยิงไปทุกทิศทุกทางยิงไปอย่างมั่วซั่วได้ทั่วไปนะครับฝ่ายกองทัพพม่าพยายามที่จะเปิดสงครามให้มากที่สุดในช่วงต่างประเทศมีปัญหานะครับแล้วฝ่ายกองทัพพม่านะครับไปเปิดทุกกองกำลังนะครับที่จะพยายามกวาดล้างพื้นที่ทั้งหมดในประเทศที่มีการติดอาวุธและการลุกขึ้นมารบกับกองทัพพม่านะครับเพราะว่าพม่าวางแผนไว้แล้วนะครับที่จะให้หมดเกลี้ยงภายใน สองพันยี่สิบห้า ข้างหน้าให้หมดภายใน สองพันยี่สิบห้า แน่นอนนะครับฝ่ายกองทัพพม่าจะพยายามเปิดสงครามได้ยิงอาวุธหนักและทิ้งถึงระเบิดลงมาทางอากาศใส่หมู่บ้านของพี่น้องประชาชนชาวชาติพันธุ์ต่างๆที่มีในประเทศหรือตามพรมแดนต่างๆนะครับนี่ครับการพยายามของกองทัพพม่าที่จะพยายามกวาดล้างพื้นที่ในประเทศให้เร็วที่สุดในช่วงเวลาทางต่างประเทศเขามีปัญหากันนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันและยิงกันเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ผมขอหยุดตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับน่าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ